สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินพิกัดหน้าค่ายเสนาณรงค์ค่ะ ที่แปลงนี้เนื้อที่ สี่สิบเก้าจุดหก ตารางวาค่ะ หน้ากว้างกว่า สิบ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตรค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ใครกำลังมองหาที่ดินโซนหน้าค่าย ใกล้กับถนนนวลแก้วนะคะ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ที่แปลงนี้นะคะ เราเข้ามาทางถนนกาญจนวนิชซอย สิบสอง ค่ะ เข้ามาสุดซอยปุ๊บ ด้านซ้ายมือจะเจอที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นกำแพงของหมู่บ้านวังหงส์ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกำแพงบ้านหลังใหญ่ค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ เราก็จะมองเห็นเขาคอหงส์เลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ